คุณพระรักษาเทวดา คุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมา แอดเคนขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ บ่ว่าจะ ทั้งชาวไทยทั้งสี่ภาครวมไปถึง ท่านที่ดำรงชีพอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ สุขสำบายเป็นของท่าน ร่ำรวยเงินทอง เมื่อนี้ครับแอดเคนเคน ก็ได้ มีผลคำนวณ หุ้นดาวโจนส์ปกติหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สี่ครับ แล้วก็วันที่ห้านะครับ เดือนเจ็ดพศหกห้านะครับ มาแบ่งปัน มาให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟัง พ่อเป็น แนวทางการ ลงทุนนะครับ ก่อนจะลงทุนนะครับ ก็ถ้าท่านไหนชอบก็ตาม ผลคำนวณของแอดเคนได้เลยนะครับถ้าท่านไหนบ่ชอบก็ผ่านๆไปครับ ฟังสนุกสนานบันเทิงไปนะครับ ก็ มาฟังผล คำนวณ หุ้นดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี ก่อนนะครับหุ้นดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี แอดเคน คำนวณตัวเด่นออกมาได้นะครับ เด่นห้าเด่นสองเด่นเจ็ดนะครับเด่นห้าเด่นสองเด่นเจ็ดนะครับ อันนี้ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ชุดสองตัวเจาะ นะครับสองตัวเจาะก็จะมี สอง ห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดแล้วก็สองเก้านะครับ ชุดสามตัวบน ชุดเจาะสามตัวบนครับหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี สามตัวเจาะ ห้าสองเจ็ดนะครับมีชุดเดียวนะครับชุดสามตัวห้าสองเจ็ดนะครับ ชอบก็จิ้มได้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ ผลคำนวณหุ้นดาวโจนส์รอบปกตินะครับของวันที่ห้านะครับเดือนเจ็ดนะครับพศหกห้าแอดเคนเคนกับคำนวณ ตัวเด่น เด่นออกมาได้นะครับ เด่นสามเด่นสี่นะครับเด่นสามเด่นสี่นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ แล้วก็ชุดเจาะ สองตัวนะครับมีเก้าสามเก้าสี่ เก้าสามแล้วก็เก้าสี่นะครับแล้วก็ หกสามหกสี่นะครับหกสามหกสี่นะครับ ชุดเจาะสองตัวหุ้นดาวโจนส์รอบปกตินะครับ ส่วน ส่วนสามตัวนะครับชุดสามตัว ก็จะมีชุดเดียวนะครับหกสี่สามนะครับ หกสี่สาม ครับแล้วก็ สองตัวเจาะ ฟังอีกรอบนะครับหุ้นดาวโจนส์รอบปกตินะครับเก้าสามเก้าสี่หกสามหกสี่นะครับ ชุดสามตัวมีชุดเดียวครับหกสี่สามนะครับ หกสี่สามนะครับหุ้นดาวโจนส์รอบปกติ ก็ ฟังแล้วก็ เป็นจังไงน้อครับ พี่น้อง ถ้ามักก็ตามนะครับบ่ตะบ่มักก็ผ่านนะครับแอดเคนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ